เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Cedia ครับ ปี สองพันห้า รถบ้านครับ เจ้าของขายเอง สภาพสวยพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัย power ครับ สีสวย ไม่มีผุนะครับ เล่มเอกสารครบ สีสวยเงางามรอบคันครับ แม็กสวยเลยทีเดียวครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่กาญจนบุรีนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับ มีดิฟฟี่ให้ด้วยครับ สะอาดทั้งหน้าหลังนะครับ เบาะสภาพดี เบาะผ้าไม่ขาดไม่โทรมครับ สีสันสวยงาม ราคาเปิดมาที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็สวยๆ คุ้มๆครับ คุ้มค่าคุ้มราคา รถปี สองพันห้า นะครับ สภาพปียังใหม่ครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ